สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนทางด่วนระหว่างรถ BM กับรถกระบะนะครับมีหลายคนนะครับมาต่อว่าต่อขานผมวันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนไทยมีสติ อยากให้มีสติมากๆครับคืออะไรครับรู้จักแยกแยะครับแยกแยะยังไงฮะบางคนก็บอกว่าโอ้สงสารลุงขอโทษนะครับ กรณีนี้ย้อนกลับไปดูกรณีแรกลุงเป็นคนก่อเหตุครับขับรถข้ามเลน โดยที่ไม่เปิดไฟข้ามเลนเข้าไปครับล้อซ้ายยังเหยียบอยู่นะฮะ ยังเหยียบอยู่นะครับ เหยียบอะไรครับเส้นปะ แล้วรถ BM หลายๆคนมาบอกผมรถ BM ไม่มีเบรกอะเขาเบรกแล้วครับพอเบรกรถที่มันลงมาปุ๊บเนี่ยมันเบรกนะครับลุงเป๋เขาแบบเต็มที่เลยครับลุงเป๋เขาเต็มที่เลยเขาเบรกจนไม่รู้จะเบรกไงแล้วก็ ถ้าเบรกอยู่เฉยๆเนี่ยมันชนแน่ฮะเขาเบรกแล้วก็ต้อง ฉีกออกฉีกออกแล้วจนเบียด barrier ครับกินข้าวด้วยนะเวลามาถามนะครับอย่างโง่นะครับอย่าเชียร์แต่ลุงนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ลุงคือต้นเหตุแห่งความผิด และลุงก็กับป้าขับรถหนีมีหลักฐานอยู่นะครับป้าบอกลุงขับหนีเองครับ ข้อต่อมาครับถ้าลุงหยุดจอดรับรองลุงจะไม่เหี้ยแบบนี้นะจะไม่ใช่ไอสัตว์ลุงกับอีเหี้ยป้านี่หรอกครับ ตอแหลมากเลยครับบอกเลยครับ ตอแหลมากและไอตัวที่ออกมาเสือกนี่นะครับคืออะไรรู้ไหมฮะ ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก่อนน้องเอ้ย เขามีหน้าที่กฎหมายต่างๆทำมึงเป็นนักบุญทุนชาวบ้านก็จริง ถ้าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมมึงค่อยออกมา มึงออกมานี่นะกูติดตามงานนี่นะครับ กูตรงๆกูไม่ได้เชียร์ BM กูไม่ได้เชียร์อีลุงกับไอ้ป้านี่เลยนะครับเพราะอะไรครับมึงต้นเหตุแห่งความผิด แล้วทำไมครับ เจ้าหน้าที่พยาบาลไม่ได้แถลงเลยมึงเป็นใครมึงมาเสือกแถลงแทน ไอ้สัตว์ สองครับตำรวจเจ้าหน้าที่การเมืองครับ วุ่นวายเลยครับตำรวจไม่ได้แถลงเลย ไม่ได้ตอบเลยยังไม่ได้สอบเสร็จยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกยังไม่ได้จบคดีเลยครับ โอ้สงสารมันจะเงียบไป ถ้าไม่เสือกคดีต้องเงียบ ก็นี่แหละผมกำลังจะพูดครับ ถ้าไอ้ลุงกับอีป้านี่นะฮะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ไอ้นักบุญทุนชาวบ้านมึงออกมามึงเป็นฮีโร่เลย เขามีกฎหมายอยู่มึงออกมาในฐานะอะไรนี่เตือนสตินะครับกองเชียร์ด้วยครับแดกข้าวซะบ้างไอ้สัตว์ ข้อต่อมาครับพี่แจ๊ดครับผมเอกชนะครับพี่ ที่เคยไปช่วยลงข่าวพี่ทำข่าวพี่ที่วัดเขียนเขตครับ พี่แจ๊ดไปบริจาค100,000กลับมาพี่แจ๊ดทำอะไรครับ โพสต์ครับ และพี่แจ๊ดลงรูปผู้สมัครของพี่แจ๊ดด้วย พี่แจ๊ดมีนัยยะอะไรทางการเมืองแบบนี้ครับ เจ้าตัวเขาที่มีเหตุอยู่แล้วนี่นะครับ ทำไมเขาจะไปจ่ายแล้วไม่ให้เขาจ่ายครับ ในเมื่อไม่ให้จ่ายก็ไม่ต้องมากระแนะกระแหนเขาครับ เพราะ กันจอมพลังจ่ายไปแล้วใช่ไหมครับ และกันเป็นใครครับ ไปตีราคาซ่อมรถนี่นั่น ให้เจ้าหน้าที่เขามีส่วนร่วมเขาจัดการสิน้องเอ้ย น้องทำให้มันถูกที่ถูกเวลาน้องเป็นฮีโร่ ไม่ใช่น้องมากันแบบนี้ พี่ไม่เห็นด้วย แต่ที่ทำมานะโอเคแล้ว ให้รู้ที่รู้ทางรู้เวลาด้วย ไม่ได้เชียร์ใครครับ ฝากถึงกันด้วยครับ สามเณรโดนยิงจนมรณภาพที่ภาคใต้ไม่มีใครช่วยครับ อีกกรณีหนึ่งครับ ลูกไอ้แขกปาทานขับรถไล่บี้ พนักงานขับรถแก๊ปครับ กันไม่เคยไปช่วยเลยฮะ ไปสิครับ มีอีกเยอะครับ แบบนี้เขาถึงได้เรียกว่าหาแสงไง ใครจะพูดยังไงพี่ไม่รู้ มันใช่หรือไม่ ลองไปพิจารณานะ นี่เตือนสตินะ สังคมเนี่ย ผมทำวิจัยตรงนี้แหละครับ เพื่อจะให้มีการศึกษาขึ้นมาเนี่ยฮะ กี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเลยอีกก็ไม่ได้อีก และอีกนาที นะครับ วิจัยเพื่อจะส่งเข้ากระทรวงฮะ ส่งให้พรรคเพื่อไทยด้วย เพราะเขาอยู่รัฐบาลตอนนี้ทำอะไรครับ คน ขาดความคิดวิเคราะห์แยกแยะมากที่สุดตอนนี้เอาไปอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการเลยครับ 2 คนสมาธิสั้น ไม่อ่านให้จบตีความมั่วๆ 3ครับ ฟังคนไม่จบไม่เข้าใจไปตีความมั่ว 4 เหตุเกิดไม่ได้ดูว่ากรณีวาระกรรมที่1คืออะไร วาระกรรมที่2คืออะไร เหมารวมไปโอ้โหนี่ไอ้นี่เลวนู่นนี่นั่น อย่า ขอร้องอย่าตามกระแส ไม่ต้องห่วงครับ ว่าจะงาบกระแสไม่ทันนะครับ คนที่ทำให้เกิดเหตุเรื่องนี้คือไอ้ป้ากับอีลุง ที่ขับข้ามเลนและไม่เปิดไฟ อันนี้มึงผิดเต็มๆไอ้ลุง ไอ้เหี้ยกับอีป้านั่นน่ะ กรณีที่2ไอ้เด็กนี่ผิดที่มึงไปปาดหน้าเขา จบนะ จบนะ ถ้าไม่จบมาได้เลยกูเอกชนะชุติยนนท์โอเค